โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไหมรถเราอ่ะมันจอดตีกันอยู่แล้วทั้งเราทั้งทั้งมันอ่ะมึง
ทะลุไปเอามาเลยไม่ต้องสนใจไฟมาแล้ว
บิวค้างเลย
เออเดี๋ยวปืน
ทะลุไปเล่นบ้านเลย
มันรอดเอง
ไม่รู้ปืนมันตายตั้งแต่จังหวะแรกหนึ่งกระบอกกูไม่รู้กูไม่รู้กูทำได้ดีที่สุดแค่นี้
ไม่รู้ไอ้แพทชุบกูมากูอยากจะปืนอีกหนึ่งกระบอก
กูอยากจะ กูอยากจะแคปภาพไปดูบอกว่าปืนมันยืนกลางไฟแล้วเราดันไฟไปข้างหน้าอย่างรั่วไอ้เหี้ยปืนมันอยู่ตรงรถคันสูง
เว้ยมันเต้นเกมเว้ย
ปืนมันอยู่กลางไฟแล้ว
พูดตั้งแต่แรกแล้วไอ้หน้าไฟนะบางคนไม่ไม่เข้าใจไฟอ่ะ
ถ้าสมมติในไฟมึงเห็นปืนใช่ป่ะมึงก็เอาแม่งก่อนเลยถ้ามันอยู่ในไฟใกล้มึงอ่ะเข้าใจป่ะแค่นั้นเอง
ตีป่วนแม่งเลยถ้ามึงถ้ามึงเปลี่ยนถ้ามึงเปลี่ยนถ้ามึงเปลี่ยนไม่ทันอ่ะ
ไอ้ควยเดี๋ยวเข้าใจอยู่บาง
รอบนี้มึงบอกพร้อมไปเลยได้ป่ะโกไม่ต้องรอเวลา
กดกดมันได้
ใจเย็นไอ้เจมใจเย็น
กดอะไรนะ
ว่าสุดท้ายรอเวลาไปเราเล่นหน้ามันอยู่ดีอ่ะ
ปืนขวากดจังหวะแรก
ขำอะไรครับ
แล้วมันก็คือแล้วมันก็กลับไปเล่นไฟแล้วเพราะไม่ได้กดขาดไง
ให้แต่นิ้ว
ไม่กูว่า
มันคืออะไรอ่ะ
จะเอาอะไรอ่ะ
เอาใจได้ไหม
กูแต่กูเซ็งตรงที่แบบ
กูเหนื่อยไปเล่นใกล้กระโดด
ให้ไปแล้ว
ไม่ช็อตช็อตช็อต
อะไรนะ
มันผมควรได้ปืนเพราะเพราะลงมาปุ๊บอ่ะกูยิงไฟไปนัดเดียว
ให้มาแล้วเหรอ
ยืนอยู่บนรถอ่ะกูเปิดปืนได้
อะไรใครบอก
อ่า
อ้าวได้ยินด้วยนะ
ได้ยินก็อยาก
จะฟังอีกรอบนึงทำไม
ก็มันชื่นใจไง
เวลาอยู่กับกูจังหวะจังหวะจังหวะแรก
ล้มหมด เอาไงไอ้ลูค่าหนึ่ง
แล้วแล้วตรงกลางเรายืน
ไม่ได้เหรอ
ถ้าถ้าปืนมันล้มหมดอยู่อย่างเงี้ยตรงกลางเรายืนเยอะปะหรือมันล้มเยอะ
ไม่รู้
ตรงกลางที่ควรจะยืนเยอะมันลงกันเองไงเกตมันภาพมันเล่นเสียเปรียบไงในไฟเมื่อกี้
น่ารักจังทำไมน่ารัก
จังหวะจังหวะที่ไอ้รู้เอาปืนกับผมได้ปืนน่าจะคนละจังหวะนะผมน่าจะได้หลังไอ้รู้อ่ะ
ไอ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 เดมน่าจะเอาปืนจังหวะสองที่แบบว่าที่มาอันเข้าใจพี่เข้าใจอยู่น่าจะ
พี่กัสเราต้องแก้ยังไงคะแบบนี้
อย่างมากก็สี่กระบอกอ่ะต่อต่อรอบรอบนึง
เราต้องทะลุบ้านไปเลยพี่ว่านะ
แบบว่าตอนยี่สิบคนอ่ะปืน
ใช่เกียวคิดว่าแบบ
แล้วเพื่อนเราไปเล่นแถวแถวนั้นแล้วอ่ะ
แบบ ไฟเราแบบดึงดึงกันช้าไหม
มึงค่อยๆเล่นด้วยกันนะ
แบบเขาดึงกันเร็วนะแต่เขาดึงออกไปเยอะไงเราแบบทะลุไปเลยอะไรเงี้ยเกียวว่าไง
ว่าฝั่งมันรักปืนเว้ยมึงเชื่อถ้ามึงวิ่งเข้าหาปืนอะแม่ง
ใช่ เดี๋ยวว่าเราควรเอาปืน
ก็มีมั่วเหมือนกันมึงเชื่อกูดิจริงกูมันมีมั่วแน่เว้ยถ้ามึงเล่นใกล้แล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงดันเข้าหาปืนมันหน่อยอ่ะมันเล่นมั่วแน่มึงเชื่อกูดิ
สรุปนะเขาหาปืนหมดไม่มีใครอยู่ไว้กลางกูรั่วนะ
เหมือนเรามองมันอะตอนนี้
ไปเลยเดี๋ยวอ่ะพี่ก็ทะลุให้คนเดียวเลย
แบบนั้นแหละสุดท้ายมันต้องกลับ
อะไรนะ
ทะลุไปคนเดียวเลยนะ
รู้ป่ะสามไฟที่เนี่ย
พี่ก็ทะลุไปเมื่อกี้ไงพี่ก็โดนดิ
อ้าวว่ากี้มันตอนทีหลังเล่า
หัวน้ำเงินแม่งยืน
อะไรนะ
ถึงกี่โมงนะอันนี้
ทีหลังแล้วอันนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยแพ้กูไม่ซีเรียสนะเว้ยแต่กูขอได้เล่น
มันตอนหลังเล่า
แต่แค่เราเต้นเกมน้อยกว่า
ใช่เราเกียวคิดว่าไงอ่ะ
พี่กิมไอ้ก้อนหูดับอะไม้ของไม้ผมหล่นด้วย
แต่ปืนเขายิงแบบ
ไฟมันคืนแล้วเปล่าเพื่อนเราน้อยแล้วปะ
ใช่แต่ปืนเขาแบบปืนเขายิงดีมากเลยนะ
เขมรยิงไม่
ใช่ปืนเขายิงดีเดี๋ยวไม่ได้ลุกเลย
ด้วยกูเห็นด้วยกูเห็นด้วย
เดี๋ยวดับพ่อดับแม่มึงทุกวัน
จริงนะกลางไฟยังแทบไม่ได้ลุกเลย
งั้นเอางี้ไหมเกลขี่หลังพี่
มือมือมือ
ไปชุบเพื่อน
แพ้ได้เว้ยแต่มึงอย่างงอมพอกูขอแค่นี้มึงมึงมึงเล่นได้
แพ้เป็น
เดี๋ยวก็จะตาย
ไม่ใช่
ขอแพ้แบบเล่นเต็ม
อะไรนะ
เออแบบตอนนี้คือเจอที่อะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่า
ไม่ตาย
ขอกลับมาได้ไหมแบบไม่แบบว่าไม่อยากเล่นเลยแล้วเงี้ยมึงฟังกูนะมึงแรงปลายได้มึงแบบมึงเบิ้ลเครื่องรอเลยเนี่ย
ไหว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 
อยู่ว่าหลังพี่เขาตีก็โดนแต่เดียว
ตอนนั้นพี่โกเกือบจมยังกลับ
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่รอบนี้
ไม่แพ้นะไม่มีแพ้นะ
เชื่อมั่นเชื่อมั่นตัวเอง
นั้นน่ะคืนนั้นน่ะพี่โก
รออะไร
บอกแล้วพี่โกมันจะคิดคิดเนี่ยจะพูดอิสมีปะปากรอให้มันตีตีหนึ่งก่อนเป็นไงล่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวเราจะเอาคืน
ภาพนี้แหละที่กูต้องการอิสมี
อะไรนะ
สี่สกอร์เดิมพัน
จริงครับพี่จริงครับสกอร์เดิมพัน
นี่แหละ อิสมี
จะแพ้ได้ยังไงวะในเมื่อมันยังไม่จบเลยเนาะ
กูนะเดี๋ยวกูกดเลยรองเท้าต้นไฟอ่ะ
เอาคืนเลยนะ
พูดเรื่องอิสมิทีไรแม่งแบบ
ว่าไง
สองสี่เคิร์ดไหม
ดิน้องเคิร์ดดิเฮีย
ไหวอยู่แล้ว
มึงมึงฟังกูนะมึงไม่แพ้หรอกไอ้เหี้ยถ้าหัวไม่ดับอ่ะมึงเชื่อกูยังไงมึงก็ชนะเดี๋ยวมึงอิสมิได้ดังๆเลยกูบอกไว้ให้
หูดับอีกรอบหน้ากูถือรองเท้าวิ่งหาวิ่งหาศพเพื่อนกูไม่สนทีศพแตก
ไอ้เหี้ยถ้าหูดับเบียกูขอตบเจ้าของเซิร์ฟสักทีนะใครไว้ไอ้เหี้ย
กูขอตบด้วย
พ่อมึงดิเฮีย
อ๋อตอนที่น้องชาย
ถ้ามันเกินเว้ยไม่เป็นไรหรอกเล่นเล่นไป
ไอ้นี่นะบทไอ้คูดาวยี่สิบหกนะ
เอาปืนกระสุนกระสุนกระสุนมีกระสุนนะกูอะ
เหลือเท่าไหร่วะใครใครต่ำสุดวะเอดีอะได้ชุบกันบ้างปะเนี่ย
เหลืออะไรแบ่งได้นะ
สุดไหมใคร
หมอเต้นเหรอ
ฟังเซฟนะสองไฟสามไฟที่ผ่านมาเอดีเซฟยี่สิบอะเซฟโดนตีเซฟไม่ได้ทำเลยเลยอะ
จริงจริง
เซฟอยู่ในไฟแบบล้มหน้าแดงโดนฮิวเดี๋ยวเซฟเปิดให้ดูได้เลยนะไม่ได้ทำเลยเลย
เฮียไม่ได้เลยหรอ
เมื่อกี้กูที่ไฟกูที่แค่สามสิบนัดเอง
กูอัดให้ดูได้เลยทุกไฟอะ
ไฟแรก
มีไฟเมื่อกี้
ร้อยกว่านัดไอ้เหี้ย
ล้มเหรอพี่เหรอ
แต่มันยิงมันยิงแบบให้กูไปคุยกับลากมะม่วงอ่ะนึกออกไหม
แล้วมันไม่เอาตัวยืนด้วยนะพี่มันเอาตัวที่ล้มอยู่แล้วอะกำลังจะลุกว่าแม่งเอาตัวนั้นต่อ
มันยิงซ้ำอ่ะมันยิงซ้ำไอ้เซฟ
แล้วภาพที่เห็นคือมันง้างไม้มาโง่ๆแล้วก็แบบไปตายหิ้วไปแค่นั้น
เกี่ยวกันเลยดิ
เฮ้ยตี้เอ้ยตี้ตี้มาแรงมึงอย่ามึงมึงมึงอย่ามึงอย่าถอดใจนะกล้าเปิดเหมือนเดิมนะเคบ้าไอ้ไอ้หยองไอ้คิวเออ
ไอ้บอกไอ้บอกบอกว่า
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมอยู่แล้วพี่ชาย
เพื่อนช้อนหัว
เออไอ้ไอ้ไอ้บอก
มึงก็ช่วยไม่ต้องสารเนไปเปิดกับเพื่อนหรอก
เมื่อกี้มึงถาม เอ ดี ใครใครจะหมดใช่ไหม
พูดไปอยู่สี่คน
มีไอ้น้องในรถอะบอกว่าถ้าเหลือเต็มทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอ
เต็มทุกอย่างเลยวะรถรถมึงอยู่ไหนวะ
มีใครเอาไหมพี่ผมเหลือสิบหกอ่ะ
พอนะ
เหลือยี่สิบอ่ะ
เอเอดีผมเหลือสามมีใครให้ได้ปะ
พี่ดามีเอดีป่ะเนี่ย
เพื่อนเปิดไอ้อะ
มีครับมีเกลมีไหมเอาเอาไหมครับขาดเหลืออะไรไหม
เอเหลือสามไอ้เหี้ย
กูดาวถึงกี่โมงวะคือดาวถึงกี่โมงวะ
ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบหก
สวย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 
เกลเกลขาดอะไรไหมครับ
มึงทำตาม
เครื่องกูกำลังติด
ไม่ค่ะ
คำนี้
มีครบหมดละ
ไม่สรุป
ไม่มีอะไรผิดพลาดขอแบบคินคี
แต่พี่ขาดเกลไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมันอะไร
อันนี้สรุปเล่นแบบดันเหรอ
เฮ้ยเราจะไม่แพ้แบบ
ไม่แต่รู้ว่า
คืออะไร
เล่นแบบดันแล้วมึงแล้วปืนเล่นได้ไหมอะเกต
ถ้าถ้าเล่นแบบดันอ่ะคือกูอยากให้ต้องเซตต้องเซตคนเอาปืนเลย
เกียวเป็นอะไร
วิ่งไปมั่ว
หนึ่งครับหนึ่ง
กูเองก็ได้อันนั้นอ่ะกูเอง
ผมมีรองเท้าผมมีรองเท้า
พี่พี่จัดเดมไอ้ปาวมีรองเท้าแล้วใครมีรองเท้าอีก
แล้วพี่ขาดเกียวไม่ได้
ไอ้เซฟอ่ะ
ได้ไหม
สี่คนพอแล้วกูว่ามึงดันทะลวงปืนอย่างเดียวอ่ะแต่ไม่ใช่ดันโง่กลางไฟนะแต่ว่ามึงดันจังหวะที่มันเผลอนะ
จริง ๆ พี่จะโกหกทำไม
รอบกลางไฟหรือเปล่าอีกรอบนึงนะ
มึงกดสเตมึงรอดู stamina อย่ากดรองเท้าแบบควายนะแบบไม่มี stamina ไปจ็อกกิ้งใส่เขา
ฟาวนั่งคันไหนได้ฟาว
พูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าคะพี่การ
ไปผ่านผ่านผ่านไอ้ไอ้
ทำไมพี่ต้องพูดกับทุกคนล่ะครับ
แต่มึงเอาตัวรอดกันด้วยนะ
ไม่รู้
มันมีปืน
เพราะพี่ไม่ได้มีทุกคนไง
บอกว่าพี่การ
ไม่เป็นไรถ้าตายก็นั่นแหละก็ตามนั้น
รางวัลคนหนึ่งก็คืออีกคนนึงอย่างเงี้ย
โอ้โห
มันก็ต้องมันก็ต้องเนี่ย
จริงไหม
เพราะมันก็เอาคนส่งมันก็ส่งคนมาเอาเหมือนกัน
แล้วพี่ไม่ทำอย่างนั้นทำไมล่ะ
ขอบูมหน่อยมิเกล
บูม
เร็วมิเกลบอกขอกำลังใจหน่อยเนี่ยพวกพี่ทุกคนกำลังแบบรอกำลังใจจากมิเกล
อ๋อกำลังใจ
สู้ๆนะพี่พี่อุ้มเพื่อนกันไวๆค่ะ อุ้มมาเลย หยิบมาให้หมดเลยเขาหรือว่าเราก็อุ้มมาเลยค่ะ
โอเคสวยหูชื่นใจใจชื้นเลยมามามากูมีแรงแล้ว
โอ้มีไปเลยใครแปลงร่าง
ใครไปฮิวมากาซออ่ะ
ไม่กู test test เสียงเมื่อกี้ไม่ไม่จม
ใครเป็นลมบ้าหมู
ไม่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 จมนะเดี๋ยวจะได้เก็บไว้อิสมีก่อนเลยเฮียไว้
เมื่อกี้จมเมื่อกี้จมเมื่อกี้จมตอนแปลงร่างจม
เอาโยกอีกแล้ว
เมื่อกี้จมนะ
ไอ้วะไอ้ปอนไอ้ปอน
แล้ววันนี้
อยู่ไหมเนี่ยปอนมีเสียงไหม
แมงวันบินเข้าปากเกลกี่รอบแล้ว
ใครอีกวะ
วันนี้ยังไม่มีเลย
ยินไหมพี่โก
เนี่ยมันอ้าปาก
อยู่อยู่บนรถนะพี่
โกได้ยินเปล่า
ก็มันยังไม่มีแมลงวันบินมาเลยวันเนี้ย
เซฟเซฟลอง
น่าจะอยู่แต่ในรถมั้ง
ดีแล้วดีแล้ว
ไฟก็ไม่มีนะคะ
กูกูใส่
ดีแล้วครับนั่งแต่ในรถนี่แหละ
ไมค์กูยังจมอยู่ป่ะโหลเพื่อนไมค์กูจมบ้าตอนเนี้ย
เจอแต่แมลงวันหัวแดง
โอเคโอเคเอาไมค์
ไม่เจอ
อะไรนะ
แมลงวันหัวเขียวเลย
มากูเซ็ตไมค์พร้อมแล้ว
ฮะอะไรนะ
ฮะ
มันแรงมันอะไรนะ
ฮัลโหลมีใครเหมือนไหม
ห้าสี่แหละสกอร์อิสมี
ไม่มีอะไรค่ะ
หัวเขียวใครครับ
มึงสู้ได้อยู่แล้ว
ให้มันเพื่อน
กล่องขวา
หัวเขียวใครอ่ะ
กล่องซ้ายมึงเห็นไหมเพื่อนเกตมึงเห็นไหมเพื่อนกล่องซ้ายอ่ะ
ไม่มีค่ะ
บอกว่ามันมีกล่องขวา
ก็แมลงวันปกติมันหัวเขียวไหมคะ
ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่นี่
อ่ะแล้วมันหัวอะไรหัวแดงเหรอ
ยี่สิบ
หก อ่ะพี่คะเราไปถามคนอื่นดูว่า
ปูปุ
แมลงวัน
มันจักเป็นอะไร
สีอะไร หัวสีอะไร
ถ้าสมมติ
อ่ะถามมา
ได้ไหมขับรถแบบไปจู่เขาเลยไหมแบบจนกันเลยอะ
เลิฟอะเป็นเหี้ยอะไร
ถามดูสิ
ถามดูดีกว่า
หมายถึงว่ามึง
พี่รู้พี่รู้
โดนด่านะถามพี่รู้อ่ะ
ถลายไถไปเลย
พี่รู้
ใช่ไหม
อะไร
แมลงวันหัวสีอะไร
กลับก็กลับนะ
ที่มันทำมันก็ทำแบบนี้แหละมันก็ไถไฟ
เอาแล้วทำไมเกียวบอกหัวสีเขียว
กลัวว่าอีกอีกเซตแม่งเซตแม่งดันอีกเซตแม่งไม่ดันแล้ว
แมลงวันแล้วแต่สายพันธุ์น้องบ้านพี่หัวสีน้ำตาล
อาจจะ คนละพันกัน
กูว่าไม่ต้องขอเยอะกูขอให้เราได้แค่สื่อสาร
บ้านพี่หัวชมพูน้อง
สำหรับกูนะกูแค่
ต้องคนออกมาหา
คนละพัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถ้าเกิดแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร
กัน
หกแล้วยี่หกแล้วยี่หกแล้ว
แพ้ในใน
เอ้ยไอเปลมเป็นไรน่ะเอ้ย
นี่ไงนี่ไง
วันนี้สามร้อย
เอาไปหาพี่คือยังไงวะเอาไปหาพี่นี่คือยืนติดที่เลยเหรอ
เล่นเล่น
โอ้กูตาย
จะโดนฟีดนะ
กูตาย
เล่นเหมือนที่ซ้อมอ่ะ
ไอ้มันยิง
เพราะว่าอันนี้อันนี้เราเล่นดันแล้วไงคือกูต้องการคนที่จะซ้ำแล้วไงปืนก็ต้องดัน
เฮ้ย
มามาเพื่อจะฮะจะยี่ห้าแล้วจะยี่ห้าแล้ว
ใครใครไม่ได้เอ้ยมึงรีวอลทุกคนที่รีวอลออกเข้าวอลใหม่ทุกคนเลย
ใครไม่ได้รีวอลนะ
รีวอลเข้าวอลใหม่ทุกคนเลย
ไอ้คนล้วงปืนมึงคุยด้วยนะว่าใครจะล้วงตรงไหนอะไร
ได้ไหม
เลยรีวอทุกคนเลยแบบ
ใครไม่ได้ยินพูดหน่อยดิ
เอาแล้วตกลงแมงวันสีเขียวนี่ใคร
ก็แมลงวันปกติไงยังไม่กลายพันธุ์มันก็จะเป็นหัวเขียว
หลายรอบละหูจับ
เนี่ยเราไปถามคนที่ไม่ควรดูสิ ไป search ไป search ดูก็ได้
ได้
ไปถามพี่กูก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอโฮปไอโฮปมึงมึงเห็นกล่องส้มซ้ายมือป่ะมึงเล่นได้นะตรงที่หมออยู่อ่ะเออถ้าจะดันอ่ะมีพ็อปเออเล่นอย่างเงี้ยเลย
จอดข้างหน้าหรือจะวิ่งดันข้างหน้า
มึงพยายามสื่อสารอะไรเยอะมึงหวานเจี๊ยบ
หรือว่าแมลงวันหัวเขียวอาจจะเป็นคนก็ได้
อ่ะฮะฮะ
เฮ้ยมันยังไม่ได้ลงนะใส่ได้นะ
ยังนะยังเล่นไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังนะ
มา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 ตามเสียงผมเห็นไหมเห็นหัวแดงไหมเฮ้ย
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางยังไม่เล่นไม่ได้ยังเล่นไม่ได้
ยังไม่ดับยังไม่ดับยังไม่ดับ
ยังเล่นไม่ได้ยังเล่นไม่ได้
ยี่หกแล้วยี่หก
ได้แล้วได้แล้วเลยตัดได้เลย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 
เลยเลย
เลย
หยิบเพื่อนไว้ไว้
เอาเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อย
ฮัลโหลเพื่อนหาเยอะมึงช่วยเพื่อนดิกลางไฟอ่ะช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนมาหน่อยเพื่อนตายเยอะเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อยมีเพื่อนโดนซ้ำเพื่อนโดนซ้ำเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเอาเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อยจิมมาตบมาหน่อยจิมจิม
เดี๋ยวอุ้มแล้วก็หยิบชุบเลยนะเมื่อกี้
ตบมาหน่อยตบมาหน่อย
ก็ตายเลย
เอาจบมาหน่อยเอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยปืนตายปืนตายศพมาหน่อยปืนตายปืนตายเอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางกลับมาเติมตรงกลางมีตัวหลุดเข้าไปคนนึงมีตัวหลุดเข้าไปคนนึงเติมตรงกลางเติมตรงกลางเติมตรงกลาง
เชียวเล่าเชียว
อ้าวพี่กัด พี่กัดไงเป็นเงี้ยพี่กัด <laughs> พี่งานทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> นอนแล้วก่อน ง่วง เฮ้ยชุบแก้วดีชุบแก้วแกมเปลี่ยน คือเอาจริงๆแมท
จี ที บี จี ที บี ขวา จี ที บี ขวาน้ำเงินอ่ะพี่บีพี่แก้ม
เฮ้ยใครมาเล่นอยู่คนเดียวอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เขาเขาอ้อมมาอัศจรรย์หลังบ้านนะ
สวยพี่ สวยมาก สวยเอ้ยตาย อุ้ยทำไมได้ไฟตอนกลางคืนตลอดเลย หนูไม่ชอบเลย หนูอยากไฟตอนกลางวันน่ะหนูมองไม่เห็น
แทง O7
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ไงแก้เลยทะลุมาที่บ้านเขาเลยแก้ จบ ถ้าเล่นถ้าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันเราต้องแบบว่ามาเล่นที่บ้าน เขา ใช่เล่นห้าไฟค่ะ
เราเบิร์ดเล่นเราเบิร์ดเล่นผมแทงยาวให้
เจ็บไหมเจ็บไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูดูมันมันมันแรงนะดู ดู
ห้าหัวเพื่อน
เอาเอาร้องดิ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 ของแรงของแรงร้องดิ
พอพอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลงหน่อยช่วยลงหน่อยช่วย
คือคิดว่า ถ้าแก้อะนะ ถ้าถ้าแผนแก้อะเราต้องดันเลยเว้ยไม่ต้องให้เขาแบบว่าไอ้นี่เลยหาหลังบ้านใหม่อ่ะ แก้แบบดันไปที่บ้านเขาเลยอะ
พี่ฟิล์ม
ขอบคุณค่ะพี่หมอ
พี่ฟิล์มฟังผมนะเมื่อกี้ผมกับพี่ฟาวได้ปืนแม่งหมดเลยซ้ายมือสามก็บอกอ่ะเหี้ย
แม่งหลุดโปกันปะเนี่ย
จัดเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ปืนฝั่งซ้ายผมแดงหมดเลยนะผมกับพี่ฟาวกดรองเท้าอะ
ทรงมาสวยจัดเลยนะใครช่วยพี่เกตไว้จังหวะเมื่อกี้
รอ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 บหน้าจะสงสัยปืนหนึ่งก็น่าจะต้องใช้มาให้คนรู้พอยปืนเล่นดีกว่าพี่ไม่งั้นพวกพี่เหนื่อยกันเองอะ
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ยกูกูไม่กูทำกูทำหน้าที่
กูกับพี่ฟาวอะตรงนั้นอะสองคนอะไอ้เหี้ยรองเท้าอะ
เล่นเลยด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ไม่มันยืนเยอะมากเลย
แล้วทำไมเราถึงโดนวะ
มันยืนเยอะมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยดู
ขอดูช็อต
เกมมีพร้อมทุกอย่าง
เราดึงมาหกคนอะพี่ฟาวรองเท้าเราสองอันอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมั่นใจปืนไหมเดี๋ยวขึ้นปืนสองให้ตอนนี้
พี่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 ขอเล่นขอเล่นเลยขอเล่นเลย
ขอกูกูขอกูขอคนเก่งที่จะไม่บ่นกูเลย
ขอเล่นเลยขอเล่นเลย
เหมือนใส่รีเชดหน้าส้มเลยอ่ะพี่โก
มีคนยิงแนวเนี่ย
ไม่เป็นไรเล่นเล่นเล่นดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ว่าไฟไฟกลาง
เล่นเล่นเล่นดีแล้วมัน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 แพ้ตรงไหนเราเรารู้อยู่แล้วแต่เราไม่เบมกันแต่เราเรารู้อยู่แล้วว่ามันมันตรงไหน
ไม่กูจะบอกให้ว่าต้นไฟอะเราเสียไปเหลือยี่สิบหกเลยนะเว้ย
นอนนอนแบบนอนแบบไม่ไม่ต้อง
ว่าเดวโดนยิงไม่อยู่เลย
ไอ้เกตไม่มึงเบาหรือว่าอะไรวะทำทำไมกูหันไป
ไปกับน้องเพนะ
โอ้ได้ยินก่อน
แก้มเหรอ
ได้ได้ยินกูบอกเปลี่ยนบ้านก่อน
ใครยิงแนวอ่ะ
มันมาจังหวะ
ไม่รู้เหมือน
สภานะ
อ่าพี่ไม่ดูให้
ใครใครไม่มีรถขึ้น
ไม่มีนะเห็นเกลล้มอยู่
ไอ้เบ
เร็วล้มเมนี่พี่หาว่าเดวล้มเมงั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าพี่เห็นเกลล้มอยู่
แบบว่าล้มเมงเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าพี่เห็นเกลล้มอยู่
ไม่เสีย
ผมอยู่ครับไม่ใช่ล้มเอง
แล้วทำไมแล้วพี่ก็บอกว่าไม่มีใครยิงได้ไง
ต้นไฟเปิดไฟเราเราหายไป
ไม่ตอนพี่ขับมาพี่ขับมาไม่เห็นมีใครนะเขายิงเกลจากด้านหลัง
พอไปโดน
ใช่ไหมเห็นเกลแบบ
โดนใส่โดนใส่
แบบล้มข้างหน้าเนี่ย
เองแต่ว่าผมมาล้มตายไปแบบล้มแล้วโดน
มันต้องมีคนยิงเดวสักคนนึงแหละในแดงอ่ะ
หายเหลือยี่สิบสี่กูได้กูได้
ฮัลโหลในบอใครยิงเกล
กูว่านะเดี๋ยวค่อยมาคุยก็ได้แต่กูจะบอกว่าพวกมึงเล่นดีแล้ว
เดี๋ยวพี่จัดการให้
มันแบดหลายๆอย่างเว้ยพวกมึงไม่ต้องโทษ
โอเคไหมคะ
คือมึงเชื่อกูเถอะพวกมึงเก่งกว่านี้ได้เยอะกูว่าคือมึงไม่ต้องแบบคือถ้ามันมันสะกิดมึงมันมีเรื่องมึงไม่ต้องกลัวแค่นั้นมึงใส่มึงพร้อมใส่ได้ตลอดมึงรู้แค่นี้พอมึงไม่ได้อ่อนกว่ามันแค่นั้นเลยจบ
อย่าอย่ากลัวแม่งต่อด้วย
คือคือกูบอกแล้วคิมมันไม่เปิดหาคีไงกูเบื่อ
เกิดอะไรหลายเหี้ยคอดับพ่อมึงนู่นนี่นั่นเหี้ยอะไรบ้างก็ไม่รู้กูหัวร้อนจัดเลยเหี้ย
ไม่คิมแม่งถามจิมจิมเอาไงจิมกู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 บอกกูแม่ง